ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องของเส้นทางความรักของเขาและเธอตลอดระยะเวลา สี่ เดือนด้วยกันของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับคุณยิวนะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่หลายๆคนเนี่ย เชียร์เป็นคู่ที่หลายๆคนเนี่ยลุ้นไปตามๆกันนะเพราะว่าเส้นทางความรักของเขาตลอดระยะเวลา สี่ เดือนหรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ผ่านมาเรานับกันเป็นวันเลยคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะว่าคู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายๆคนค่อนข้างให้ความสนใจหลายๆคนค่อนข้างติดตามชีวิตติดตามความเคลื่อนไหวของเขาและเธอมาโดยตลอดตลอดระยะเวลาที่คบหาดูใจกันเริ่มต้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่คุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยนะเลิกลากับแฟนหนุ่มนะคุณผู้ชมนั่นก็คือคุณเนเงินหลังจากที่คุณเนเงินเนี่ยคุกเข่าขอคุณเจนนี่แต่งงานใช่ไหมหลังจากนั้นไม่นานค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งคู่ก็ประกาศลดสถานะจากแฟนกันจากคู่มั่นกันก็กลายมาเป็นเพื่อนกันกลายมาเป็นคนรู้จักกัน และมันมีกระแสข่าวออกมาค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ามีชายหนุ่มในเครื่องแบบนะคะไปเล่นมิวสิกวิดีโอให้กับน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังจากนั้นชายหนุ่มคนนี้ค่ะก็เดินหน้าจีบน้องเจนนี่ในทันทีนั่นคือคุณยิวฉัตรมงคลนั่นเองหลังจากนั้นค่ะทั้งคู่ก็เริ่มสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นในช่องทางโซเชียลในสื่อโซเชียลต่างๆเราก็จะเห็นหนุ่มยิวเนี่ยปรากฏตัวในโซเชียลของน้องเจนนี่หลายต่อหลายคลิปหลังจากนั้นค่ะทั้งคู่ก็คบหาดูใจกัน ก็เหมือนชีวิตหนุ่มสาวปกติคุณผู้ชมค่ะเขาก็จะมี activity ต่างๆมีกิจกรรมต่างๆให้เราได้เห็นความรักต่างๆก็คือก็ต้องบอกแบบนี้เลยคุณผู้ชมว่าเขาเนี่ยแสดงความรักในแบบฉบับของ ชาวโซเชียล รักก็บอกชอบก็บอกแสดงความรักผ่านสื่อโซเชียลในทันทีนะคุณผู้ชมคะ แต่ มีกระแสออกมาว่าทำไมพักหลังเนี่ยคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นดูมีน้ำมีนวลขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมดูหุ่นของเธอเนี่ยปกติเป็นสาวร่างเล็กนะทำไมดูท้วมๆขึ้นเจนนี่รวมไปถึงคุณยิวค่ะก็ไปสัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่งนะบอกว่าสาเหตุที่น้ำหนักขึ้นหรือสาเหตุที่อ้วนเนี่ยจริงๆแล้วอันดับแรกเลยรับประทานเยอะอันดับที่สองอาจจะบวมน้ำเกลืออันดับที่สามพักผ่อนเพียงพอเพราะว่าช่วงโควิดก็ได้นอนอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงค่ะในส่วนของ รายการเขาก็ถามนะว่า เจนนี่วางแผนอนาคตครอบครัวไว้ยังไงบ้างเขาบอกว่าอยากจะมีลูกเนี่ยตอนอายุไม่เกินสามสิบส่วนคุณยิวเนี่ยก็บอกว่าก็พร้อมนะกับการที่จะมีกับการที่จะวางแผนครอบครัวและกับการแต่งงานในอนาคตนั่นเองหลังจากนั้นไม่นานค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณเจนนี่กับคุณยิวก็ออกมาประกาศชัดเจนว่า ท้องแล้วจ้า อ่ะประกาศชัดเจนว่าท้องแล้วจ้าเพราะก่อนหน้านั้นน่ะออกมาบอกว่าประจำเดือนไม่มาสามสิบวันนะคุณผู้ชมก็ตอนนี้ท้องในครรภ์เนี่ยก็ประมาณห้าสัปดาห์ได้แล้วแล้วน้องเจนนี่กับน้องยิวเนี่ยเขาก็มีการอัลตราซาวด์น้องในท้องนะก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างกังขาในเรื่องของประเด็นหลากหลายประเด็นมากเอาเป็นว่าเขามีแฟนเป็นตัวเป็นตนเขาจะได้แต่งงานในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนประเด็นต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นท้องก่อนแต่งแต่งก่อนท้องอะไรก็แล้วแต่ข้ามผ่านไปเพราะว่าอย่างน้อยค่ะความรักคือสิ่งที่สวยงามลูกในท้องคือพยานความรักของเขาและเธอหมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายช่องทางในส่วนของโซเชียลมีเดียเนี่ยนะของเราแบบชัดเจนมากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage YouTube และ TikTok Search ไปได้กดติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะรวมไปถึงในส่วนของ Facebook Fanpage Maya Live นะช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและดูกันสดๆชมกันสดๆผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมวันนี้เล็กซี่ขยี้บันเทิงขอลาไปหาน้องเจนนี่กับน้องยิวกันค่ะ